ในส่วนประเด็นแรกก่อนละกันสถานการณ์ที่ อิสราเอลนะครับก็ยอดผู้ลงทะเบียนขอกลับไทยตอนนี้ก็ แปดพันสามร้อย แปดสิบเก้า คนนะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะ
อืม
ก็อพยพมาแล้วเมื่อวานไฟที่เก้าวันนี้เป็นไฟที่สิบนะครับแต่ว่าไฟที่สิบเนี่ยมี ข้อพิเศษก็คือว่า รายงานของแรงงานที่เสียชีวิตนะครับจากเดิมเนี่ยมีสามสิบคนที่อิสราเอลเนี่ยวันนี้ไฟที่สิบเที่ยวบินเนี่ยนำร่างกลับมาแล้วทั้งหมด แปดร่างนะครับทางการอิสราเอลตรวจพิสูจน์ยืนยันอัตลักษณ์แล้วนะครับก็ส่งกลับมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเท่ากับว่ายังเหลือร่างพี่น้องแรงงานไทยอีกยี่สิบสองร่างที่อยู่ระหว่างตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์นะ
อืม
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะอันนี้ที่ อิสราเอลน้ำใบบัว
ค่ะ
มีพิธี ส่งร่าง
อืม
ของพี่น้องแรงงานไทยเนี่ยทั้งแปดร่างเนี่ย ก่อนขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ
ก็เขาก็มีเอา พวงหรีดมาวางนะ
อืม แล้วก็ยืนไว้อาลัยนะคะ
เออบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะ
ศพ อืม
แต่ว่าทางญาติพี่น้องเขาเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะ มารอรับอยู่ที่ประเทศไทยแล้วแหละแล้วก็
ค่ะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเบื้องต้นเนี่ยรายชื่อมาหมดแล้วนะครับสำหรับ ผู้เสียชีวิตนะครับทั้งแปดรายนะครับจะมีคุณพงศธรนะครับ คุณพิชิต คุณชัยรัตน์ คุณอานันต์คุณพงษ์พัฒน์คุณอนุชาคุณพงเทพแล้วก็ คุณธนกฤษนะครับที่เป็นพี่น้องแรงงานไทยที่เสียชีวิตนะครับตามขั้นตอนเนี่ยในการรับศพนะครับหลังจากที่เคลื่อนร่างมาถึงอาคาร ที่ท่าอากาศ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยจะมีการ ตรวจเอกสารนะแล้วก็แต่ว่าเขามีพิธีส่งเลยนะแต่ว่าก็ไม่ให้นักข่าวเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะส่งร่าง
อืม ค่ะ อืม
กับภูมิลำเนา อืม
อืม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะก็มีภาพวันนี้เป็นภาพของทางสุริยาหีบศพนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับมอบหมายจากสถานทูตไทย ก็เตรียมโลงเตรียมประสานขั้นตอนในการลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยกลับภูมิลำเนา
อืม
ทั้งแปดร่างเลยนะครับทาง Dailynews Online ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียทุกครอบครัวด้วยนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการนำร่างผู้เสียชีวิตนะครับไปประกอบพิธีนะอย่างเป็นทางการ
อืม